การร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ ครูบาอาจารย์ที่ช่วยสอน ขอกราบบิดาอันประเสริฐมารดากำเนิดคอยกล่อมนอนวันนี้ลูกร้องเพลงพวงมาลัยหวังจะสืบไว้เป็นอนุสรณ์ให้เสียงของลูกนั้นกังวานให้กังสดานเสียดยอดสินธรไม่กี่ปทุมพอหนุ่มพอมอนมาฟังสุนทรพวงมาลัยเอ่ย
ปทุมพนมอมรมาฟังสุนทรพวงมาลัยเอ่ย
เอ่ยพวงมาลัยเจ้าเอ่ย
เอ่ยพวงมาลัยเจ้าเอ่ย พวงมาลัยเจ้าเอ่ยเอ่ยพวงมาลัยเจ้าเอ่ย
ขอกราบครูบาอาจารย์
ขอกราบครูบาอาจารย์
ที่ช่วยสืบสานเพลงพื้นบ้านไทย วันนี้วันภาษาไทยน้องแสนดีใจได้ร้องรำเอ่ย
พี่นี้อยากจะร้องได้ พี่นี้
อยากจะร้องได้
พ่อแม่ตายใจรักตอนไหนเอ่ย
เมื่อวานฉันเห็นนะพี่ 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 เมื่อวานฉันเห็นนะพี่
ที่ตลาดน้ำไง
เอาไปบอกเขาทำไมล่ะ
เมื่อวานนะฉันเห็นนะพี่ เมื่อวานฉันเห็นนะพี่ร้องเพลงจูจีกับใครอยู่เอ่ย
อ๋อ นั่นนะน้องสาวเพื่อนพี่ นั่นนะน้องสาวเพื่อนพี่ไม่ได้จูจีกับใครหรอกพวงมาลัยเจ้าเอ๋ยเอ้ยพวงมาลัยเจ้าเอ๋ย
ก็ฉันเห็นนะเพื่อนฉันก็เห็นนะว่าพี่เป็นจูจีจูจีกับผู้หญิงคนไหน บอกมาบอกมา
จริงไม่มีหรอก
ผู้หญิงตัวสั้นๆผมสั้นๆสี
อ๋อ วันนั้นน่ะน้องไอเดียมาร้องกินขนม
หากแม่จะให้น้องสอน
หากแม่จะให้น้องสอน
ในลองท่องกลอนสักบทสิเอ่ย
ถ้าน้องอยากจะฟังคำกลอน
ได้หรอกน้อง ฟังคำกลอน
ขอพี่นึกก่อนจะได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้หรอก
ตะกะวาวานอื่นมีหมื่นแสน
เพราะว่าวันคืนมีหมื่นแสน
พี่ยังจำไม่แม่นยังไงต่อเอ่ย
แค่นี้พี่ก็จำไม่ได้
แค่นี้พี่ก็จำไม่ได้
แล้วจะทำอะไรกินได้เล่าเอ่ย
ลองถามผู้ฟังก็ได้ ย ว่าวรรคต่อไปยังไงต่อเอ่ย เอ้ย พวงมาลัย พวงมาลัยเจ้าเอ๋ย เอ้ยพวงมาลัยเจ้าเอ๋ย
ไหนถ้าพี่มั่นใจพี่ลองไปหามาสิจ๊ะว่าคนไหนอะที่ร้องได้ สักวาสักวาอะไรเนี่ย เห็นว่าอาจารย์ท่านน่ะจะให้กระเป๋าหลุยลุยหลุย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 อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ไหนพี่ลองไปหาสิคะ
ไหนอะคนไหนอะ
ไปหากันไหมพี่
ไปหากันดีกว่า
สักวาใครท่องได้คะ
จะลุกจะนั่งฉันก็ไม่ว่าเดินไปเดินมาระวังเปียกฝน
เอ๊ะ เปียกฝนได้ยังไงล่ะจ๊ะพี่มันอยู่ในนี้
สงสัยหลังคาจะรั่ว
ไม่สงสัยจะต้องของงบประมาณมาทำใหม่แล้วใช่ไหมจ๊ะพี่
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
ไม่ได้แต่พี่ร้องใหม่ร้องใหม่พี่ร้องผิดแล้ว
อันนี้จะเอาจริงๆแล้วนะ
จ้า
เออละเหยลอยเรียเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบไม่ต้องร้อนรน เออละเหยลอยเรียเปิดแอร์เย็นเจี๊ยบไม่ต้องร้อนรนจะลุกจะนั่งฉันก็ไม่ว่าเดินไปเดินมาระวังสับสนมาฟังฉันร้องเพลงพวงมาลัยถูกอกถูกใจกันทุกทุกคนจะให้รางวัลฉันก็ไม่ว่าเชิญมาเชิญมาจะไม่สับสน
มาได้นะจ๊ะรางวัล
พวงเจ้าเอ้ยมาลัยวนใบละร้อยสักคนสาธุเถิดเอ้ยพวงเจ้าเอ้ยมาลัยวนใบละร้อยสักคนสาธุเถิดเอ้ย
โหใช่ปะล่ะ
เห็นนางเงือกไหมตัวละครอ่ะสวยเหมือนเราแหละ
เห็นเห็นเห็น โอ้โหหน้าตาอย่างพี่หน้าตาเหมือนนางยักษ์กันเนี่ย
นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรโอ้ยไม่จริงอ่ะใช่ไหมน้อง
ก็ผีเสื้อสมุทรอะใช่ใช่
ลูกเรียนทั้งวันนะคะดี ลูกเรียนทั้งวันนะคะดีอีกทั้งยังมีหลักภาษาสอนลูกให้อ่านให้เขียนลูกนั้นภาคเพียรในทุกครา
ถวายบังคมพ่อขุนรามพวก
เอ๊ะอย่าพึ่งสิเราอะรู้จักพระอภัยมณีแล้วเธอรู้จักครูคนไหนบ้างเนี่ย
อ๋อลืมจำไม่ได้
แหน ลืมบท
อ๋อ
เราลืมบท
อีกทั้งครูบาอาจารย์นายที่ท่านคอยสั่งสอนมามีทั้งครูเฒ่าครูแก่
เอ้ยอะไรอะไรใครพูดแก
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีทั้งครูแก่ครูเฒ่าครูก่อนครูเก่าเหล่าตำรา
ทีหลังอย่าแต่งแบบนี้
ก็เนื้อมันมาอย่างนี้
ไม่ได้อย่าบอกเขา
อ่ะขอหน้าเอาใหม่ก็ได้เอาใหม่เอาใหม่
ไหนไหนนึกทันหรือเปล่า
นึกไม่ทันละต่อเลยต่อเลย ถวายบังคมพ่อคุณรามทั่วทุ่งเทคามนสักกาท่านคิดท่านค้นจนเป็นอักษรแต่ทั้งเก่าก่อนเรื่อยมา พวงเจ้าเอ๋ยมาลานี่แหละนาครูบาเราเอ๋ยพวงเจ้าเอ๋ยมาลานี่แหละนาครูบาเราเอ๋ย
มาเจอพี่อีกแล้วร้องจีบเขาร้องกลอนไม่ถูกอ่ะเธอ
เธอละเหยลอยลิ้วส่ง
วิมุกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ลอยริ้วๆอะไร
เห็นนางเงือกไหมตัวละครอ่ะสวยเหมือนเราแหละ
เห็น โอ้โหหน้าตาอย่างพี่หน้าตาเหมือนนางยักษ์กันเนี่ย
นางยักษ์
ก็ผีเสื้อสมุทรอะใช่ใช่
โอ้ยไม่จริงอ่ะใช่ไหมน้อง ลูกเรียนทั้งวันนะคะดี ลูกเรียนทั้งวันนะคะดีอีกทั้งยังมีหลักภาษาสอนลูกให้อ่านให้เขียนลูกนั้นภาคเพียรในทุกครา
ถวายบังคมพ่อขุนราม
เอ๊ะอย่าพึ่งสิเราอะรู้จักพระอภัยมณีแล้วเธอรู้จักครูคนไหนบ้างเนี่ย
ทั่ว อ๋อลืมจำไม่ได้
แหน ลืมบท เราลืมบท
อีกทั้งครูบาอาจารย์นายที่ท่านค่อยๆสั่งสอนมามีทั้งครูเฒ่าครูแก่
เอ้ยอะไรอะไร
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ มีทั้งครูแก่ครูเฒ่าครูก่อนครูเก่าเหล่าตำรา
ทีหลังเนี่ยแต่งแบบนี้
ก็เนื้อมันมาอย่างนี้
ไม่ได้อย่าบอกเขา
อ่ะขอหน้าเอาใหม่ก็ได้เอาใหม่
ไหนไหนนึกทันหรือเปล่า
นึกไม่ทันละต่อเลยต่อเลย
ร้องต่อ
ถวายบังคมพ่อขุนรามทั่วทุ่งเทคามนสักกาท่านคิดท่านค้นจนเป็นอักษรแต่ทั้งเก่าก่อนเรื่อยมา พวงเจ้าเอ๋ยมาลานี่แหละนาครูบาเราเอ๋ยพวงเจ้าเอ๋ยมาลานี่แหละนาครูบาเราเอ๋ย
มาเจอพี่อีกแล้วร้องจีบเขาร้องกลอนไม่ถูกอ่ะเธอ
เธอละเหยลอยลิ้วส่ง
วิมุกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ลอยริ้วๆอะไร